นี่ห้องพักของเรานะคะ ตรงปกอยู่นะ คือแบบเราดูใน Facebook ไง เราก็เลยจองมาใน Facebook นะคะ ตรงปกอยู่นะ คือแบบสะอาดดีอะคือสะอาดดีมากจริง แอร์ก็เย็นฉ่ำมากเลยอะคือแบบสะอาดอะอันนี้คือชอบ เดี๋ยวขอลองที่นอนก่อนนะคะ หุยนุ่มมากเลยอะ หุยไม่มีกลิ่นอะคือดีมากเลยอะมันไม่มีกลิ่นอะ ขอ test ที่นอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คห้องน้ำกันนะคะทุกคน นี่ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญคือพิสูจน์แล้วค่ะ ปลอดภัยค่ะ ที่พักที่นี่ปลอดภัย ปลอดภัยจริงๆนะ เพราะว่าพิสูจน์แล้วไม่มีผี ไม่มีผีแน่นอนค่ะ ปกติเราจะไปพักที่พักอะสิ่งที่เราจะกลัวมากเลยก็คือผีนะคะ เพราะว่าชอบ sensitive เห็น ไม่ใช่เห็นหรอกชอบสัมผัสได้แต่ที่เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีค่ะ confirm สัมผัสแล้วเมื่อคืนไม่มีนะคะ ตอนนี้เราถึงที่พักของเรานะแล้วนะครับทุกคน ไหนป้ายโรงแรมมันเนี่ย Nap in Chiangmai นะคะ
นี่มีเซเว่นด้วย
อ่ะ
ไป
เออ ข้างล่างมีเซเว่นด้วย นี่ไง เห็นแล้ว
ลูกค้าเช็คอินที่แนปไหมครับ
ใช่ค่ะ
เช็คอินหรือยังฮะ
ยัง
ยังค่ะ
ยังนะฮะ
มันอยู่ตรงกันข้ามโรงแรม
ล็อบบี้สองลูกค้าเช็คอินสองท่านนะครับ
ดวงตะวันเชียงใหม่ อืม นี่เอง โรงแรมดวงตะวันเชียงใหม่ จอดรถตรงนี้ได้ใช่ไหมคะพี่ เข้าไปจอดรถได้ใช่ไหม
ถ้า ถ้าว่างนะฮะ ถ้าฝั่งนู้นว่างหรือตรงนี้ว่างก็ลูกค้าสามารถจอดได้ครับแต่ฝั่งนู้นผมไม่ให้จอดนะ
ค่ะน่าน่าน่าจะไม่ว่าง
ครับถ้าถ้าดึกๆนะฮะ
<laughs> อ๋อดึกๆ
ลูกค้าเอารถมาป่ะฮะ
เอารถมาค่ะ เดี๋ยวจอดนู่น
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าสองฝั่งนี้ไม่ว่างก็สามารถจอดที่ดวงตะวันได้นะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีค่าบริการครั้งละสี่สิบบาทต่อ
ครั้งละใช่ไหมพี่
ครับผมจอดได้ทั้งคืนเวลาออกแล้วค่อยจ่ายแค่สี่สิบบาทครับบอกว่าพักที่
อ่า
Nap in Chiangmai นี่ฮะครับผม
ค่ะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเช็คอินก่อนนะคะ
ครับผม
อุ้ย ประตูมันเปิดอัตโนมัติใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช็คอินนะคะคุณผู้หญิงสำรองไว้ในนามคุณอะไรคะ
รัตนาค่ะ
คุณรัตนานะคะ
ใช่ค่ะ YuiUr ค่ะ
อ๋อคุณยุ้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวรบกวนขอเป็นบัตรประชาชนทั้งสองท่านเลยนะคะ
ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ได้ใช้ปากกาเสร็จแล้วรบกวนถือรอไว้สักครู่จะมีรับรองสำเนาบัตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นชื่อนามสกุลตรงนี้นะคะแล้วก็ลายเซ็นด้านล่างค่ะ
ค่อยเซ็นผิด
ปากกาก็ฆ่าเชื้อแล้วนะ
<laughs>
นี่ที่ใช้แล้ว
ปากกาที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาใส่ตรงนี้นะคะ อย่าใส่ผิดนะคะ
ขออนุญาตตรวจวัดตรงข้อมือนะคะ
อ๋อ
สักครู่ นะคะ ขออนุญาตอีกครั้งนะคะ
ไม่ผ่านเหรอ ผ่านสิ
ต่ำไปค่ะ
ต่ำไปคืออะไรอ่ะ
อุณหภูมิต่ำไปค่ะสักครู่นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นข้างศีรษะนะคะ
ได้ค่ะอ๋อ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
สักครู่นะคะ ยังยังต่ำไปอยู่นะคะ
ต่ำไปอ๋อมันน่าจะแบบแอร์มันเย็นนะคะแบบออกมาจากรถเมื่อกี้
ค่ะเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ๊ะยังต่ำไปอยู่นะคะ
ไม่มีสมอง
น่าจะเป็นที่อุณหภูมินะคะสามสิบหกจุดสี่เดี๋ยวลอง ลองเข้าไปอีกครั้งหนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนบเลยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะยังต่ำไปอยู่คุณผู้หญิงอาจจะจะโดนแอร์ค่ะ
เอ๊ะทำไมอุณหภูมิต่ำ สามสิบสามองศา
ของผมก่อนไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจวัดคุณผู้ชายนะคะ เอ๊ะยังต่ำไปอยู่นะคะ
มาจากแอร์เหมือนกัน
เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เวลาเข้าที่พักนะคะ จะต้องใช้คีย์การ์ดห้องพักนะคะ ในการเปิดประตูทุกครั้งนะคะ แท็บบริเวณปุ่มกดจนได้ยินเสียงสัญญาณนะคะ แล้วก็เลื่อนประตูนะคะ เช่นเดียวกันกับตอนออกใช่ค่ะ
โอ้ย ปลอดภัย
จะเป็นการรักษาความปลอดภัยเฉพาะลูกค้าที่พักเท่านั้นนะคะ เวลาออกจากที่พักนะคะ จะต้องกดปุ่มตรงนั้นนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนประตูนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
ช
ห้องพักคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายจะอยู่ชั้นสี่นะคะ
ค่ะ
ตัวล็อบบี้ของเราแล้วก็ทางออกจะอยู่ชั้นสองนะคะ
ค่ะ
ส่วนชั้นหนึ่งเป็นห้องอาหารตอนนี้ปิดให้บริการอยู่นะคะ
ค่ะ ถึงห้องของเราแล้ว อุ้ย ยังไม่ถึง
ยังค่ะ
มีลิฟต์ด้วย
ชั้นสี่นะคะ
มีลิฟต์ด้วยนะคะ ของเราอยู่ชั้นสี่นะคะ ก็จะไปส่งแบบนี้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ นะคะ
นี่ถึงแล้ว ต้องถอดรองเท้าก่อนไหมคะเนี่ย
อ๋อ ไม่ค่ะ
โอ้โห แต่พี่พี่ถอด
อ๋อ อันนี้จะเป็นตาม ตามการบริการค่ะ จะไม่ใส่รองเท้าเข้าห้องลูกค้าค่ะ
อ๋อ อุ้ยดีจังเลย เอ้า เปิดไฟให้ก่อนนะคะ
สักครู่นะคะ เชิญค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ห้ามสูบบุหรี่ในห้องพักนะคะ วิธีเปิดแอร์นะคะ จะมีแผงวงจรแอร์ด้านนี้นะคะ กดปุ่มเพื่อเปิดแอร์ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับอุณหภูมิขึ้นลงนะคะ จะมีบริการตู้เซฟนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อาบน้ำนะคะ
มีตู้เซฟด้วย
ค่ะ แล้วก็ในห้องพักนะคะ จะมีน้ำดื่มฟรีสองขวดต่อวันนะคะ แล้วก็มีกาแฟค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนคีย์การ์ดห้องพักคุณผู้หญิงจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ หากมีอะไรกดเบอร์ศูนย์ไปที่ reception ได้เลยนะคะ
บกดศูนย์ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ อ๋อ นี่เป็นรหัส Wi-Fi นะคะ
อ๋อมีรหัส Wi-Fi ด้วย
สามารถ สามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนเครื่องนะคะ
โอเคค่ะ นี่มี Wi-Fi ด้วยนะคะจึง มีตู้เซฟเดี๋ยวให้พี่เขาช่วย อธิบายตู้เซฟหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้ไม่เป็น
ค่ะ
<laughs> ตั้งรหัสยังไงคะ
ตู้ตู้เซฟรหัสตั้งต้นเขาจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะแล้วก็ตัว
อือฮึ
B ตัว B นี่จะเป็นการเพื่อปลดล็อกนะคะ
ค่ะ
เอ่อวิธีที่ลูกค้าจะเซตเซฟนะคะ ด้านในจะมีปุ่มกดค่ะ เป็นปุ่มรีเซ็ตอยู่ด้านตัวหลังเซฟนะคะ
ค่ะ
กดจนได้ยินเสียงสัญญาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือก password ได้เลยค่ะ password แนะนำเป็นเลขสี่หลักนะคะ
อือฮึ ค่ะ
อย่างเช่นเอ่อศูนย์สี่ตัวนะคะ จากนั้นก็กดตัว B ค่ะ อันนี้จะเป็นการเซตรหัสแล้วค่ะ
กดรหัสแล้วก็กดตัว B
กดรหัสแล้วก็ B ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเซตรหัสแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เวลาปิดนะคะ เพียงแค่ลูกค้าปิดแล้วก็หมุนแค่นี้นะคะ แล้วมันก็จะล็อกเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เวลาเปิดก็ใส่รหัสเช่นเดียวกันค่ะ ที่เราตั้งไว้นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ พนักงานก็มาพามาส่งนะคะ แล้วก็พาอธิบายแล้วว่าตู้เซฟใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาถ่ายคลิปเต็มๆเลยนะคะ เป็นคลิปห้องพักเต็มๆ เดี๋ยวขอถอดรองเท้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาอันดับแรกค่ะ สิ่งแรกเลยเชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบ เซนซิทีฟมากเลยกับห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันเลยนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ สะอาดดีมากเลยอ่ะ นี่เข้ามาในห้องน้ำนะคะ ก็จะมี เป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกกั้น มีอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย ก็จะเป็นฝักบัวนะคะ สะอาดดีมากเลยนี่นะคะ นี่ถ่ายให้เห็น คนที่ชอบความสะอาดนะน่าจะแบบคนที่เซนซิทีฟในเรื่องของความสะอาดน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ นี่ดูซิเขามีอะไรให้บ้าง นี่ก็จะมีกาต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีกาแฟถ้าเกิดเราไม่อยากออกไปกินข้างล่างนะคะ มีน้ำดื่มเขาแนะนำไปแล้วเมื่อกี้ นี่อุปกรณ์อาบน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นพวกแชมพูนะคะ แชมพูเอย สบู่เอยอะไรเงี้ยเขายังไม่เอาไปไว้ในห้องน้ำเมื่อกี้นะคะ ที่ถ่ายในห้องน้ำ ข้างล่างมีตู้เย็นด้วย เป็นตู้เย็นเล็กนะคะ เผื่อว่าใครจะซื้ออะไรมาทาน ด้านนอกตรงนี้นะคะ ด้านนอกห้องน้ำก็จะมีกระจกด้วยนะ นี่ นี่นะคะ มีที่แขวนผ้าด้วย ที่แขวนผ้าอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศในห้องกันนะคะ ตรงปกอยู่นะ เราเลือกเป็นแบบสองเตียงนะคะ เพราะว่าเรามากับเพื่อน นี่ เขาจะมีอะไรให้บ้าง เขาจะมีทีวีให้ด้วยนะคะตรงนี้ ชู่ในลิฟต์ด้วยอ่ะ ทำไมตอนนั้นไม่เห็นวะ มีถังขยะในลิฟต์ด้วย ทิ้งสิคะเมื่อกี้เธอกดลิฟต์ ขอรีวิวบรรยากาศห้องนะคะ ตอนเช้า เนื่องจากว่าเมื่อคืนน่ะมาถึงดึกภาพมันก็เลยจะสลัวสลัวนิดนึงนะคะ นี่ เราเลือกเป็นห้องสองเตียงนะคะ เพราะว่ามากับเพื่อน นี่นะคะ คือใดๆก็คือตรงปกค่ะ ไปดูรูปใน Facebook Page ของที่พักได้เลย ตรงปกอะ่ะ จริงไม่หลอกตานะคะ สะอาดสะอ้านดี นี่ใดๆก็คือชอบมากเลยค่ะ มุมนี้ก็คือเป็นมุมของกระจกนะคะ กระจกสวยมาก เมื่อคืนลืมไป ลืมหรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อคืน ลืมบอกไปว่ามีไดร์ให้ด้วยนะคะ นี่ ทุกคนคะใดๆคือเวลาที่เราจะมาพักต่างจังหวัดอะ สิ่งที่หลายๆคนกลัวมากที่สุดเลยก็คือกลัวผีใช่ไหมคะ ที่เนี่ยพิสูจน์แล้วค่ะ ไม่มีค่ะ จริงๆ เนื่องจากว่าโรงแรมมันค่อนข้างที่จะใหม่อยู่นะคะ ที่พักค่อนข้างที่จะใหม่ แล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะ อยู่ตรงกันข้ามกับโรงแรมดวงตะวันนะคะ อยู่ข้างๆกับเรอเมริเดียนนะคะ หาง่ายค่ะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งมีสองแถวผ่านด้วยนะ สำคัญเลยใดๆคือ อันนี้จริงๆนะ ไม่คิดเลยว่าโรงแรมเล็กๆอ่ะ โรงแรมที่ไม่ใหญ่มากอ่ะ บริการจะดีขนาดนี้ คือบริการดีจริงๆ รปภ.คือแบบเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คือแบบบริการดีมากอ่ะ ทุกคนแบบเป็นมิตรมากเลยนะคะ แนะนำเลยเป็นที่พักที่แนะนำเลยสำหรับแบบใครที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ สายแบบสายเที่ยวนะคะ ที่พักไม่มีผีมาคนเดียวมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องไปแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างล่างให้ดูด้วยนะ เช้าเดี๋ยวลงไปถ่ายให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศข้างล่าง มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อใครที่จะมาหาจะได้เห็นข้อสังเกตว่าแบบมันอยู่ข้างๆอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ มีเซเว่นด้วยนะข้างล่าง สะดวกมากไม่ต้องกลัวเซเว่นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ตรงนี้ไม่เปลี่ยวค่ะ ไม่น่ากลัวเลย โอเค เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างดีกว่า เมื่อคืนถ่ายไว้ก็แบบ มืดๆไง โอเค
โทษนะคะ เอ่อเช็คเอาท์เรียบร้อยค่ะ
To give you
มึง ตรงเนี้ย มันจะมี เครื่องดื่มแล้วก็ขนมด้วยนะคะเขาจะบริการให้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเผื่อใครแบบไปเที่ยวมาดึกๆแล้วก็หิวอะไรเงี้ยข้างล่างก็มีเซเว่นนะถ้าเกิดใครไม่ชอบตรงนี้นะคะตรงนี้มีบริการขนมนี่เป็นคุกกี้เล็กๆนะคะเผื่อใครจะ ทานนะคะเผื่อใครหิวดึกๆ แต่เราต้องเช็คเอาท์ออกไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบายค่ะ คือบริการดีมากอะจริงๆพูดเพราะมากเลยทุกคนเลยนะคะอ้ายแสงหน้าฉัน <laughs> จุดสังเกตเลยนะคะ Nap in Chiangmai นะคะ จะมีเซเว่นอยู่ข้างล่างแบบนี้เลยนะคะ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะ คือเป็นพื้นที่ของ Nap In หมดเลยนะคะ แต่มีเซเว่นให้ด้วยข้างล่าง ไม่น่ากลัวเลยไม่เปลี่ยวเลยค่ะ อุ่นใจอยู่แล้ว มีเซเว่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีรปภดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คือบริการดีมากจริงๆอ่ะ นี่พี่รปภคนนี้อ่ะ นี่ดูดิ คือรถเราจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ ดูพี่แกยืนรออ่ะ ยืนรอส่งอ่ะ น่ารักมากเลย นี่นะคะ จุดสังเกตของ Nap in Chiangmai นะคะ ข้างล่างจะมีเซเว่นนะคะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยวค่ะ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็มีพี่รปภนะคะคุณลุง นี่ บริการดีมากเลยจริงๆ แนะนำเลยนะคะ พูดเพราะทุกคนเลยอ่ะ จริงๆ นี่นะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปละ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย